เปิดหาเลยอ่ะที่เราเก็บดอกไม้แล้วมามีเอามาทับไว้ให้
ไม่ใช่
แห้งหรือยังคะมาดูกันเร็วแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ดื้อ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 ลุ้นกันลุ้นเร็วตึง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 โอ้ยเปิดไม่ขึ้นสักที เปิดไม่ขึ้นสักทีเป็นไง อ่ายังไม่กล้าดู ว้าว สวยดีไหม
นี่นายเตสนให้แล้ว
ค่ะ สวยเนาะมามาเนาะอ่ะเอาใส่ถ้วยไว้ก่อนค่ะ เราจะได้เตรียมเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะมาทำกระดาษสาที่ตกแต่งด้วยดอกไม้กัน อืมอ่ะหน้าต่อไปค่ะ
ล้อเป็นติด
ค่ะ ดอกอะไรคะ แต่ไม่กล้ามอง ดอกอะไรคะ
ติดแล้ว
เราเก็บมาเยอะค่ะ อ้าว แยกลงถ้วยเลยค่ะ อ่ะคล้ายกันแต่สีเข้าไปด้วยกันได้ ค่ะ หน้าต่อไปเป็นอะไร <laughs> อ่ะก็สวยดีเหมือนกันนะคะ
หิว
ใส่ลงถ้วยแยกประเภทเลยค่ะ มาลุ้นกันนะคะเป็นอะไรคะว้าว
บัตเตอร์ฟลายพี
ใช่อ้าว
ตายแล้ว
ค่ะ แยกใส่ถ้วยเลย
บัตเตอร์ฟลายพีเป็นอันแม็ก
อืมค่ะ เริ่มจากวางกลีบดอกไม้เมื่อกี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตามด้วยใยกระดาษค่ะ โปะลงไปเลยปุ๊บ โปะหน่อยค่ะ โปะให้โดนทับใบด้วยโปะเกลี่ยๆค่ะ ก้นตะกร้าเดี๋ยวเราตกแต่งดอกไม้เพิ่มค่ะ โอเค โปะลงไปค่ะ
โบ
อืม
กระตากระดาษสา แตะยากมากเลยค่ะ
เอออ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
<laughs>